สวัสดีครับผมชื่อวิรัติพลักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้นะครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึงครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนก้อนเหมือนขี้กระต่ายก้อนก้อน็เป็ด,เป,ด,เ,ปดเป็ดงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินสุราเนี่ยวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี่เลือดสดๆเลยครับแดงติดคอหานตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิสดวงตอนนั้นท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านขายยามากินยาแก้อักเสบแก้ลิสดวงผมก็ซื้อไม่รู้ต่อตอนปีห้าแปดไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งไปถึงบ้านหมอว่าให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอ้หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ยถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอก,ก็เลยนัดอันต์ซาวไปเจอนี่เจอนิ้วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้หมาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครครับ คิดว่าโอ้จะรอดหรือเปล่าเนอะลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวะแล้วก็ภา,าวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะก่อยตายคยิดจนสว่างครับวันนั้นกลับไปจากหาหมอมาบอกบอกว่าเป็นรัตตักเสบสีเล่นเฟสอยู่เล่นเฟไปเล่นเฟสมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง เขาเป็นโรคปอดระยะสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยตินตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเพราะลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวันไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มันกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนีตินนี่เลยครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่59ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา67-68แแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวนันนี้ขอบคุณโคดีตินมากๆเลยครับ